สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับนายณกร ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวถึงแนวโน้มราคายางพาราในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือในช่วงนี้นั่นเอง ซึ่งเนื่องจากนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั่นเองนะคะ ที่ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการลักลอบนำเข้าและก็ส่งออกสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็รวมถึงยางพาราของประเทศไทยด้วยค่ะ โดยที่จะเร่งเดินหน้าปราบปรามอย่างจริงจัง ซึ่งประกอบกับผลผลิตยางในช่วงนี้ลดลงเนื่องจากมีการแปรสภาพนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพสภาพอากาศ มีทั้งฝนตกหนักและก็เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ จึงส่งผลให้ราคายางพาราในปัจจุบัน มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง สี่ถึงห้า บาทต่อกิโลกรัมก็ว่าได้นะคะ ก็คาดการต่อเนื่องว่าจะมีการจะมีแนวโน้มอยู่ในทิศทางที่ดีต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือคำกล่าวถึงแนวโน้มยางพาราของผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็จริงๆนะคะ สังเกตจากราคาตลาดกลางยางพาราแต่ละพื้นที่เลยนะคะ ก็คือราคาท้องถิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับที่มีคอมเมนต์มาใต้คลิปสำหรับแจ้งราคายางพาราอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยนะคะ ยางขึ้นราคาช่วงนี้ค่ะ